สวัสดีครับ และยินดีต้อนรับสู่ เล่าก่อนนอน ในค่ำคืนนี้ แสงจันทร์อาจจะสาดส่องลงบนผืนน้ำ ทำให้ทะเลดูงดงามและสงบ แต่คุณรู้ไหมครับว่าภายใต้ความงามนั้น มีเรื่องราวอีกมากมายที่รอคอยการรับรู้ เรื่องราวที่ไม่ได้ถูกเล่าขานในหนังสือนำเที่ยว หรือในภาพโปรโมทอันสดใส คืนนี้ เราจะพาทุกท่านเดินทางไปยังเกาะที่หลายคนรู้จักกันดีในนาม สวรรค์แห่งทะเลตะวันออก เกาะเสม็ด จังหวัดระยองครับ เกาะเสม็ด ชื่อนี้ทำให้คุณนึกถึงอะไรครับ หาดทรายขาว น้ำทะเลใส แสงสียามค่ำคืน หรือเสียงดนตรีที่ดังเคล้าเสียงคลื่น นั่นคือภาพจำที่เราคุ้นเคย แต่สำหรับคนในพื้นที่ สำหรับชาวบ้าน ที่เติบโตและใช้ชีวิตอยู่กับผืนดินและผืนน้ำแห่งนี้ เกาะเสม็ด มีความหมายที่ลึกซึ้งกว่านั้น ที่นี่ ไม่ใช่แค่สถานที่ท่องเที่ยว ที่นี่คือบ้าน และทุกๆบ้าน ย่อมมีเจ้าของบ้านคอยดูแล คืนนี้เราจะมาเล่าขานถึงตำนานที่ถูกกระซิบเล่าต่อๆกันมา เรื่องราวของ ผู้พิทักษ์แห่งเกาะเสม็ด เรื่องราวของผีตายาย และความศักดิ์สิทธิ์ของศาลเจ้าปู่เจ้าสมิงพรายครับ ก่อนที่เกาะเสม็ดจะกลายเป็นจุดหมายปลายทางยอดนิยม เกาะแห่งนี้เคยเป็นดินแดนที่เงียบสงบ เป็นที่พักพิงของชาวประมง และเป็นที่บำเพ็ญเพียรของนักพรต ดังที่เราทราบกันดีจากวรรณคดีเรื่องพระอภัยมณี ที่นี่คือสถานพำนักของพระโยคี หรือพระฤาษี ความเชื่อเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์และพลังลี้ลับจึงฝังรากลึกอยู่กับเกาะแห่งนี้มาเนิ่นนาน ณ บริเวณหาดทรายแก้ว ชายหาดที่คึกคักที่สุดในยามกลางวัน เมื่อแสงสุดท้ายของวันลับขอบฟ้าไป ความพลุกพล่านเริ่มจางหาย มีสถานที่แห่งหนึ่งที่ยังคงยืนหยัดอยู่ท่ามกลางความเปลี่ยนแปลง ศาลเจ้าปู่เจ้าสมิงพราย เพียงแค่เอ่ยชื่อ หลายคนอาจจะรู้สึกถึงความขรึมขลัง สมิงพรายตามความเชื่อโบราณ คือจิตวิญญาณอันทรงฤทธิ์ผู้เป็นใหญ่แห่งพงไพร อาจหมายถึงจิตวิญญาณของเสือสมิง หรือเป็นเทพารักษ์ที่จำแลงกายมา แต่สำหรับชาวบ้านที่นี่ ปู่เจ้าสมิงพราย คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์สูงสุด คือผู้ปกปักรักษาเกาะนี้จากพยันตรายทั้งปวง ศาลของท่านตั้งอยู่อย่างสงบท่ามกลางร่มไม้ ไม่โออาแต่เต็มไปด้วยพลังงานบางอย่างที่สัมผัสได้ นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่อาจจะเดินผ่านไป หรือแวะไหว้ขอพรตามธรรมเนียม แต่สำหรับคนพื้นที่ ทุกครั้งที่เรือออกจากฝั่ง ทุกครั้งที่พวกเขากลับเข้าฝั่งอย่างปลอดภัย พวกเขาไม่เคยลืมที่จะยกมือไหว้บอกกล่าวปู่เสมอ แต่ทว่าปู่ไม่ได้ดูแลเกาะนี้เพียงลำพัง ชาวบ้านก็เชื่อกันว่า หน้าศาลแห่งนี้ยังเป็นที่สถิตของดวงวิญญาณอีกสองดวง ที่คอยทำหน้าที่เปรียบเสมือนเจ้าที่เจ้าทาง ผู้ดูแลความสงบเรียบร้อย ดวงวิญญาณที่คนท้องถิ่นเรียกขานกันด้วยความเคารพว่า ตายาย ไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าตายายเป็นใครมาจากไหน บ้างก็ว่าเป็นชาวบ้านคู่แรกที่มาตั้งรกรากบนเกาะ บ้างก็ว่าเป็นดวงวิญญาณของนักรบโบราณที่คอยพิทักษ์ดินแดน บ้างก็ว่าเป็นบริวารของปู่เจ้าสมิงพราย แต่สิ่งที่ทุกคนรับรู้ตรงกันก็คือ ตายาย รักและหวงแหนเกาะนี้มาก ท่านเปรียบเสมือนปู่ย่าตายายที่คอยดูแลลูกหลาน ท่านใจดีกับผู้ที่มาดี ท่านเมตตากับผู้ที่ให้ความเคารพ แต่ในทางกลับกัน หากใครมาลบหลู่หรือทำตัวไม่เหมาะสมในเขตพื้นที่ของท่าน ตายายก็พร้อมที่จะตักเตือน ในวิธีที่ผู้มาเยือนอาจจะจดจำไปตลอดชีวิต บรรยากาศของเกาะเสม็ดในยามค่ำคืน โดยเฉพาะในคืนเดือนมืด มันช่างแตกต่างจากตอนกลางวันอย่างสิ้นเชิง เสียงคลื่นที่เคยสดใส กลับกลายเป็นเสียงครวญครางที่ฟังดูเวิ้งว้าง ทิวไม้ที่เคยให้ร่มเงา กลับกลายเป็นเงาดำทะมึนที่ดูคล้ายมีใครบางคนยืนจ้องมองเราอยู่ เรื่องเล่าที่ผมจะเล่าต่อไปนี้ เป็นเรื่องที่ถูกพูดถึงกันปากต่อปาก จากคนพื้นที่ จากผู้ประกอบการบนเกาะ และจากนักท่องเที่ยวผู้มีประสบการณ์ตรง เรื่องแรกเป็นเรื่องของกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มหนึ่ง พวกเขามาที่นี่เพื่อความสนุกสนาน ดื่มสังสรรค์ และแน่นอนความคึกคะนอง คืนหนึ่ง หลังจากที่ดื่มกันจนได้ที่ พวกเขาเดินผ่านบริเวณศาลเจ้า ด้วยความเมาหรือด้วยความไม่เชื่อ หนึ่งในกลุ่มก็พูดท้าทายขึ้นมา เขาพูดจาไม่ให้ความเคารพ พูดถึงตายายในทางตลกขบขัน และบางคนถึงกับแสดงกิริยาไม่เหมาะสมบริเวณนั้น คืนนั้นทุกอย่างดูเหมือนปกติ พวกเขากลับที่พักและนอนหลับไป แต่เรื่องแปลกๆ เริ่มเกิดขึ้นในวันรุ่งขึ้น คนที่พูดจาลบหลู่มากที่สุด ตื่นขึ้นมาด้วยอาการเดินไม่ได้ เว้นจังหวะ ครับ เขาเดินไม่ได้ ขาของเขาไม่มีเรี่ยวแรง ทั้งๆที่เมื่อคืนยังเต้นรำได้ตามปกติ ไปหาหมอที่อนามัยบนเกาะ หมอก็ตรวจไม่พบความผิดปกติใดๆ ไม่ได้ข้อเท้าแพลง ไม่ได้เป็นตะคริว มันเหมือนขาถูกล็อกไว้ เพื่อนๆในกลุ่มเริ่มใจคอไม่ดี จนกระทั่งไปเล่าเรื่องนี้ให้แม่ค้าที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งฟัง แม่ค้าคนนั้นถอนหายใจ แล้วพูดด้วยน้ำเสียงเรียบว่า ไปทำอะไรไม่ดีไว้ที่ศาลหรือเปล่าล่ะ ไปขอขมาท่านซะ ไปขอขมาตายาย วินาทีนั้นวัยรุ่นกลุ่มนั้นหน้าซีดเผือด พวกเขาไม่รอช้า รีบพากันไปซื้อพวงมาลัย จุดธูปและให้เพื่อนคนที่เดินไม่ได้ คลานไปที่หน้าศาลเพื่อกล่าวคำขอขมา สิ่งที่น่าขนลุกก็คือ หลังจากที่ปักธูปและกล่าวคำขอขมาเสร็จสิ้น เพื่อนคนนั้นก็ค่อยๆพยุงตัวเอง และลุกขึ้นยืนได้ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น อาการเจ็บปวดหรือไร้เรี่ยวแรงหายไปปลิดทิ้ง นี่คือการตักเตือนในแบบของท่าน ไม่รุนแรงถึงชีวิต แต่สร้างความหวาดหวั่นและตอกย้ำว่าสถานที่แห่งนี้มีเจ้าของ เรื่องเล่าอีกเรื่องหนึ่งที่มักจะได้ยินบ่อยๆ คือเรื่องการเจ็บป่วยโดยไม่ทราบสาเหตุ นักท่องเที่ยวบางคนอาจจะไม่ได้ลบหลู่โดยตรง แต่อาจจะทำตัวไม่เหมาะสม เช่นทิ้งขยะไม่เป็นที่ ส่งเสียงดังโวยวายรบกวนความสงบในยามวิกาล หรือแม้แต่การกระทำที่ไม่ให้เกียรติสถานที่ หลายคนจู่ๆก็มีอาการป่วยกระทันหัน บางคนปวดหัวรุนแรง บางคนอาเจียนไม่หยุด บางคนมีไข้สูง แต่เมื่อไปโรงพยาบาลกลับไม่พบเชื้อโรคใดๆ อาการป่วยเหล่านี้มักจะเกิดขึ้นขณะที่อยู่บนเกาะ และจะหายไปปลิดทิ้ง ราวกับว่าร่างกายถูกปฏิเสธจากเกาะแห่งนี้ ชาวบ้านเชื่อว่านี่คือการเชิญกลับอย่างสุภาพจากตายาย ท่านไม่อยากให้คนที่ไม่เคารพบ้านของท่านมาสร้างความเดือดร้อนวุ่นวาย ท่านจึงทำให้อยู่ไม่ได้ แต่มันไม่ได้มีแต่การตักเตือนนะ มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับอาถรรพ์ที่หนักกว่านั้นสำหรับผู้ที่ดื้อดึง เคยมีคนเล่าว่า นักท่องเที่ยวบางคนที่ไปทำสิ่งไม่ดี เช่น ขโมยของในพื้นที่ศาลหรือทำลายข้าวของ พวกเขาจะเจอดีในรูปแบบของการหลงทาง เกาะเสม็ดจริงๆแล้วไม่ใช่เกาะที่ใหญ่โตอะไร แต่คนเหล่านั้นกลับเดินวน วนไปวนมา หาทางกลับที่พักไม่เจอ ทั้งๆที่เดินอยู่บนเส้นทางที่คุ้นเคย บางคนบอกว่ารู้สึกเหมือนมีคนเดินตาม บางคนบอกว่าได้ยินเสียงกระซิบ เสียงเรียก ทั้งๆที่ไม่มีใครอยู่ พวกเขาจะติดอยู่ในอาการนั้นจนกว่าจะสำนึกผิด และยกมือไหว้ขอโทษต่อสิ่งที่มองไม่เห็น จากนั้นหมอกควันในหัวก็จะจางไป และพวกเขาก็จะมองเห็นทางกลับที่พักที่อยู่ห่างออกไปแค่ไม่กี่ก้าวเท่านั้นเอง เรื่องราวเหล่านี้สำหรับบางคนอาจจะเป็นแค่เรื่องบังเอิญ อาจจะเป็นอุปทานหมู่ หรือเป็นกุศโลบายของคนโบราณ ที่อยากให้คนเคารพสถานที่ แต่สำหรับ LaoKornNorn เราเชื่อว่าทุกตำนานมีรากฐานมาจากความจริงบางอย่าง ความจริงที่ว่า เราไม่ได้อยู่บนโลกนี้เพียงลำพัง ตายายแห่งเกาะเสม็ด หรือปู่เจ้าสมิงพราย ท่านอาจไม่ได้ต้องการเครื่องเซ่นไหว้ราคาแพง ท่านอาจไม่ได้ต้องการคำอธิษฐานที่สวยหรู สิ่งเดียวที่ท่านต้องการ คือความเคารพ ความเคารพต่อผืนดินที่เราเหยียบ ความเคารพต่อธรรมชาติ และความเคารพต่อความเชื่อของผู้คนที่อาศัยอยู่ณที่แห่งนั้น ทุกสถานที่มีพลังงานของตัวเอง เกาะเสม็ดที่เต็มไปด้วยความงาม ก็แฝงไว้ด้วยพลังงานอันลึกลับและเก่าแก่ พลังงานของผู้พิทักษ์ที่คอยจับจ้องเราอยู่เสมอ ดังนั้นในคืนนี้ หรือในคืนไหนก็ตามที่คุณมีโอกาสได้ไปเยือนเกาะเสม็ด เมื่อคุณได้ยินเสียงคลื่น เมื่อคุณรู้สึกถึงสายลมเย็นที่พัดมาปะทะใบหน้า เมื่อคุณมองเห็นเงาตะคุ่มของต้นไม้ในยามค่ำคืน จงอย่าลืมว่า คุณไม่ได้อยู่ที่นั่นเพียงลำพัง ตายาย ท่านอาจจะกำลังยืนมองคุณอยู่ จากมุมใดมุมหนึ่งของชายหาดแห่งนั้น ด้วยสายตาที่เปี่ยมไปด้วยความเมตตา หรือรอคอยการตักเตือน ทั้งหมดขึ้นอยู่กับการกระทำของคุณเอง สำหรับคืนนี้ LaoKornNorn ก็คงต้องจบเรื่องราวไว้เพียงเท่านี้ครับ แล้วคุณล่ะครับ มีประสบการณ์แปลก ๆ ที่เกาะเสม็ดหรือสถานที่อื่นบ้างไหม หรืออยากให้เรา LaoKornNอนนำเรื่องอะไรมาเล่าในครั้งต่อไป คอมเมนต์มาบอกพวกเราได้เลยนะครับ และถ้าชอบเรื่องเล่าบรรยากาศแบบนี้ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับคืนนี้ หลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์ครับ